เปิดนิ้วเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโทรศัพท์ เก่าผมนะครับ ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะได้เล่นเครื่องนี้นะ ผมจะใช้เครื่องอื่นอัดนะครับผม เพราะว่าเครื่องนี้มัน เสียหายมากแล้ว อาจจะเป็นเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนที่ผมจะใช้ในการอัดคลิปนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันแบบว่า มันรวนมันค้างมากเลยนะทุกคน ผมอาจจะใช้เครื่องใหม่อัดนะ โอ้ อัดไม่ไปเลย ไม่ได้หรอทุกคนไม่ได้หรอทุกคน
มาช่วยกันส่ง แรงใจ ระหว่างไทย กับเขมร ทนายที่ดี มีให้เห็น พูดจาประเด็น โต้แย้ง แผ่นดิน วาง กำลัง